สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัดอีกแล้วนะคะ ที่ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำวันที่ 1-15 สิงหาคม 2566 สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับคลิปเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part นะคะ part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ที่น่าจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละสถานะได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ ไปแตะที่ตัวเลขสีน้ำเงินนะคะ ตัวเวลาหลังสถานะนะ แล้วเขาจะพาเพื่อนๆไปฟัง ในสถานะที่เพื่อนๆอยากฟังเลยเนาะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็จะย้ำๆให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะทีนี้ มาเริ่มต้นที่ราศีเมษคนมีแฟนนะคะ ความรัก 1-15 สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูกัน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ คนมีแฟนใจเย็นนะช่วงจังหวะนี้ ค่อยๆเพาะค่อยๆบ่มนะคะ ความรักที่อยากให้มันเติบโตขึ้นเยอะๆ เราทั้งคู่มีโอกาสที่จะไปเลี้ยงไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวสนุกสนานอะไรด้วยกันนะคะ อยู่ในโหมดของความบันเทิงแล้วก็ความรักเองยังสามารถพัฒนาเติบโตกันได้ มันมี The Lover ช่วงจังหวะของพลังงานความรักระหว่างกันและกันอาจจะมีเยอะมากเป็นพิเศษเนาะสำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรืออาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะมีเป้าหมายอะไรที่เขาอยากจะทำให้สำเร็จ มีเรื่องอะไรที่เขามั่นใจอยู่เนาะแล้วช่วงจังหวะนี้ราศีเมษบางคนอาจจะไม่ค่อยโชว์ลีลาออกสเต็ปสักเท่าไหร่ดูเงียบๆไปนะที่เขารู้สึกนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะดีลกับชาว ราศีกันลัคนากันได้ด้วย หรืออาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือบางทีอีกนัยยะหนึ่งมันหมายความว่าในใจของเขานะมีเราอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะ มีราศีเมษนั่งอยู่บัลลังก์ที่ครองใจเขานะคะ คุณยังเป็น ไฟดวงใหญ่สำหรับเขาอะที่ทำให้เขารู้สึก มันสว่างสดใสแล้วก็รู้สึกมั่นคงในเรื่องของความรัก ระหว่างเรากับเขาบางทีอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรืออาจจะมี อายุที่แตกต่างกันนะคะ ช่วงจังหวะนี้จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันปกติเลย ต่อมานะคะ ความรักอาจจะเป็นกลุ่มธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนู บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยมีปัญหาคาราคาซังกันมา บางเรื่อง อาจจะเกิดซ้ำเกิดซากอยู่แบบนี้ ทะเลาะ หรือมีปัญหาอะไรใดๆ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนขอโอกาสให้โอกาสซึ่งกันและกันนะเนี่ยตัว6เหรียญนะคะ ไม่ว่าใครจะทำความผิดอะไรหรืออะไรยังไง ก็ยังมีการให้โอกาสกันและกัน มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ ห้าไม้อาจจะมีอะไรที่เราทั้งคู่ขัดแย้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันนะ มันอาจจะมีบาดแผลดราม่าที่ผ่านมานะคะ ที่ อาจจะมีใครนิ่งเงียบไม่ได้อยากจะสื่อสารหรือว่าอยากจะพักเรื่องรบก่อนนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในโหมดที่ถ้าคุยกันคือไม่อยากทะเลาะกันอะ ไม่อยากทะเลาะกันแล้วอะแต่อยากสื่อสารพูดคุยกันดีๆ ปรับความเข้าใจกันดีๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้จะมีการติดต่อสื่อสารกัน อาจจะผ่านทางโลกออนไลน์ หรือผ่านเครื่องมือสื่อสารใดๆก็ตาม หรือว่าเจอกันตัวเป็นๆนะคะ ยังอยู่ในโหมดที่ ความรักเนี่ยต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้นำและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ตาม ต่อมา มาดูกันนะคะ ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีเมษเขาจะบอกว่าอย่างไร เธอทำเรารู้สึกเหมือนตัวเราต้อยต่ำกว่าคนอื่นๆรอบๆตัวเธอ ต่อมานะคะ เราไม่อยากเสียเธอไป ต่อมาค่ะ เราไม่ได้มีคนอื่น เราแค่เหนื่อยกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย โอเค อ่ะ ทีนี้ในส่วนของการ์ดแองเจิลนะคะ ความรักราศีเมษจะเป็นเช่นไร ขอหนึ่งใบค่ะ Getting to know each other ให้ทำความรู้จักกันและกันมากขึ้นนะคะ หรือว่า รับฟัง หรือดูตามแบบที่เขาเป็นนะ เปิดใจซึ่งกันและกันตัวตนเป็นยังไง หรือเขามีเรื่องอะไรที่อยู่ในใจของเขา หรือเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ รับฟังแล้วก็เปิดใจ บางเรื่องเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาในแง่มุมเหล่านั้น ก็ขอให้เราได้ทำความรู้จักกันและกัน มันจะเป็นช่วงจังหวะที่เราทั้งสองคนน่ะได้เรียนรู้กันและกันมากยิ่งขึ้นนะ ช่วงจังหวะนี้ ก็ขอให้ราศีเมษคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีเมษความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 1-15 สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ รักและหลงเขามากๆเลย มองว่าราศีเมษบางคนอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ช่วงจังหวะนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งราศีเมษค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ ดังนั้นเชื่อแน่ว่าคุณไม่ได้มีแค่คนนี้ที่คุณโฟกัสแน่นอนนะ มีคนเข้ามาหลงไหลได้ปลื้มคุณ แล้วก็แต่ว่ามันเหมือนแบบเราอาจจะรอแค่คนคนนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือว่าอยู่ห่างไกลซึ่งพื้นที่นะคะ นานๆเจอกันทีก็ได้ หรือว่า เวลาที่เราคิดว่าเราจะตัดใจจากเขาสักพักเขาก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ และช่วงจังหวะนี้ราศีเมษอาจจะยัง hurt อยู่นะ คุณอาจจะเครียดหรือกังวลกับคนคนนี้นะคะ เวลาเข้ามามันก็ทำให้โลกทั้งใบของคุณเนี่ยรู้สึกสดชื่น แต่เวลาที่เขาจากไปมันทำให้คุณอาจจะรู้สึกเศร้าหมอง เขาอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้ด้วย กลุ่มชาวธาตุลมได้ด้วย มิถุนตุลกุม หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะคะ มองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นอะไรกัน ที่ผ่านมาอาจจะมีการเล่นใหญ่ไฟกระพริบทะเลาะกันนะคะ แล้วซึ่งตัวเขาเองก็วางนิ่งเฉย เขามีกฎ เขามีธงของเขา เหมือนว่าเขาอาจจะไม่ชอบง้อใครด้วยนะ คนคนนี้ง้อใครไม่เป็นอะเป็นแนวๆนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์เป็นยังไง อยากติดต่ออยากพูดคุยนะคะ ความสัมพันธ์อยากให้ เติบโตกันไปอย่างช้าๆ The World เราทั้งคู่เนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นอะไรที่รู้ใจกันที่สุดนะ มองว่าในช่วงของครึ่งแรกนี้ อาจจะมีการทักทายติดต่ออะไรกลับเข้ามานะคะ แต่ว่าเหมือนจะมีการเล่นใหญ่ไฟกระพริบกันระหว่างคุณกับเขา อาจจะมีการทะเลาะกันนะ แล้วก็มีใครทำตัวเป็นโดมผู้เย่อหยิ่งผู้จองหองอะไรนะ ยอมหักไม่ยอมงอแบบนี้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์เองก็กลับมาใจเย็นกันใหม่ ทักทายพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าใครก็ไม่ complete เท่ากับคุณนะ7ถ้วย อัศวินเหรียญ 10 ดาบนะคะ แล้วก็7ไม้ ความรักช่วงจังหวะนี้ มันเป็นอะไรที่ฟุ้งซ่านเหมือนกันนะ มันมีเรื่องต้องคิดนะคะ หรือบางทีรักหลงมาก มีแต่คนคนนี้นะ แต่ยังไงก็ต้องบอกว่าราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณมีใครบางคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแค่คนคนนี้คนเดียว กับคนคนนี้ยังหวังผลอะไรใดๆได้นะ แต่ว่ามันมีในเรื่องของ10ดาบเนี่ย ความเจ็บปวด Seven of Wands ความรักที่ต้องใช้ความพยายามนะคะ กับคนคนนี้เขาอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะนะคะ หรือว่า นิสัยใจคอเขาเนี่ย เราเหมือนต้องพยายามที่จะทำหลายๆอย่างให้ถูกใจเขา หรือต้อง เอาชนะใจเขาให้ได้นะคะ มันมีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างกับคนคนนี้นะ บางคนอาจจะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ ห่างไกลกันไม่พอแล้วยังเวลาคุยกันทีไรก็เหมือนแบบ มันหงุดหงิด มันมีเรื่องที่แบบชวนทะเลาะกันและกันนะ ในช่วงครึ่งแรกนี้ก็ต้องบอกว่าขอให้ใจเย็นๆนะกับคนคนนี้ ต่อมาถ้าเขาคนนี้มีอะไรอยากจะบอกกับราศีเมษเขาจะบอกว่าอย่างไร เรากำลังเผชิญกับปัญหารอบด้านและไม่มีอารมณ์ที่จะโฟกัสเรื่องความรัก มองว่าชีวิตเขาก็น่าจะมีปัญหาจริงๆนะคะ เราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันและทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยให้อีโก้นำทางได้นานแค่ไหน เพราะเราเริ่มแพ้ใจตัวเอง ต่อมาความรักราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ Codependency การเสพติดความสบายนะ ความสบายอะไรเป็นโสดแล้วมันสบายนะคะ ไม่ต้องชัดเจนก็ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ อาจจะเป็นเราก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่เลือกจะอยู่ในโหมดของความโสดก่อน เพราะว่าในเรื่องชีวิตส่วนตัวก็อาจจะยังมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่ลงตัว แค่ชีวิตก็เหมือนแบบอุปสรรคจะเยอะแล้วนะคะ ถ้าคว้าใครเข้ามาณตอนนี้รักก็รักแหละ แต่ถ้าให้มาแล้วลำบากก็อย่าพึ่งดีกว่านะคะ ประมาณนี้ก็ขอให้ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักราศีเมษคนโสด 1-15 สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ คนโสดบางคนเพิ่ง broken heart นะคะ หรือว่าถ้าเราไปแอบชอบใครเนี่ยมันมีอาการแบบเจ็บแปลบขึ้นมาทันทีได้ด้วยนะ จริงๆมีคนเข้ามาให้ได้รู้จักนะคะ ช่วงจังหวะนี้มีใครส่งข้อความเข้ามาหาด้วย หรือเขาเรียกว่าได้รู้จักกันจากงานหรือได้เจอตัวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานการเรียนหรือข้อความแมสเซจใดๆนะ แต่เหมือนว่าราศีเมษเองยังไม่พร้อมที่จะ รักใครนะ เพราะว่าเหมือนถ้าจะรักใครหรือคบใครขอดูนานๆนิดนึง เพราะว่ากลัวเหมือนกันที่ผ่านมาแผลก็ยังไม่หายนะคะ ยังมีภาพจำอะไรอยู่ที่เกิดขึ้นนะ หรือบางทีช่วงจังหวะนี้ชีวิตเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ บางคนอาจจะมี งานเยอะหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องจัดการอยู่นะคะ คนโสดก็อาจจะยังหลงอยู่ในแสงอะไร <laughs> แสงไฟเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีเป้าหมายอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยที่ต้องทำภารกิจที่ต้องทำแล้วก็อยากทำให้มันสำเร็จนะคะ หรือคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แล้วมันทำให้คุณได้เจอใครมากมายหลายคน แต่ถามว่าช่วงจังหวะนี้หัวใจดูเหมือนแบบไม่ได้พร้อมที่จะคบใครจริงๆอะนะ เป็นช่วงจังหวะที่คุยกับตัวเอง หรือบางทีก็ คิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วมันทำให้คุณจมดิ่งนะคะ สถานการณ์ The World บางทีหมายถึงว่าเจอผู้คนมากมาย มีคนเข้ามาอยากจะรักเรา อยากจะชอบเรา และเราเองก็สามารถที่จะเลือกได้ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คนโสดคุณมีพลังแห่งความรักมากมาย แต่ช่วงจังหวะนี้มันเหมือนเรายังอยู่ในฝันร้ายอยู่นะคะ แต่ก็โอเคอีกไม่นานแหละ เดี๋ยวคุณจะหลุดพ้นนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นบทเรียนนะ เดี๋ยวสักพักคุณจะตื่นรู้ด้วยตัวเองว่า สมควรที่จะปล่อยมันไปได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีสถานการณ์ของใครบางคนที่เข้ามา อาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ ที่จะเข้ามาเคาะประตูหัวใจของคุณ ยังไงต่อนะคนโสด ความรักคนโสดนะคะ 1-15 สิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไร เห็นไหม Six of Wands เนี่ย คุณเป็นจุดดึงดูด คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สปอตไลท์มันฉายมาที่คุณ แต่ว่าพลังงาน9ดาบเห็นไหม เหมือนกันเลยนะคะ ยังครอบคลุมที่ใจคุณ แต่ว่าพระอาทิตย์มาละ The Sun มานะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ที่เข้ามา หรือบางทีเขาเรียกว่าหัวใจคุณจะได้สว่างนะคะ จะได้เรียนรู้แล้วมันจะสว่างขึ้น แล้วคือภาพอดีต ภาพความมืดมันจะหายไป เพราะมีพลังงานแสงอาทิตย์อะที่เข้ามาสาดส่องที่ใจคุณนะ อาจจะมีใครบางคนที่เป็นพลังงานใหม่ๆที่เข้ามานะจังหวะนี้ก็ได้ ที่จะทำให้เหมือนหัวใจเราเนี่ยรู้สึกว่าปลดล็อกจากเรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คุณอาจจะพบเจอใครก็ได้จากที่ทำงานหรืออะไรใดๆนะคะ ในความสัมพันธ์เองสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ แต่แบบเหมือนค่อยๆดูกันไปนะคะ ในช่วงนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ดแองเจิลนะคะ ความรักราศีเมษ ช่วงนี้จะเป็นเช่นไร 1-15 สิงหาคม Deception ใครบางคนยังสวมหน้ากากอยู่นะคะ ดังนั้นก็ต้องบอกว่าช่วงจังหวะนี้อาจจะมีคนที่เข้ามา แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเทหัวใจให้ใคร เพราะว่าเรื่องราวบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาทั้งหมดนะคะ เราอาจจะพบเจอใครอย่างรวดเร็วนั่นแหละ แต่ต้องดูกันนานๆนะคะ ความสัมพันธ์มันถึงค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน ก็ขอให้ราศีเมษคนโสดมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ move on มาที่ราศีเมษคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ 1-15 สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจคิดถึงเขา วันๆไม่ทำอะไรเลยนะ ใจมันแอบคิดถึงแต่คนคนนี้นะคะ เออาเออาก็คิดถึงตกดึกมาก็อธิษฐาน ขอให้เราได้สมหวังในเรื่องของความรัก บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุมก็เป็นไปได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะแล้วก็ใครบางคนคนนั้นนะคะ มองว่าช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ หาเงินหาทอง หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่หมุนเงินหรืออะไรใดๆนะคะ จิตใจของเขาบางทีอาจจะไม่ได้มาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แล้วช่วงจังหวะนี้มันเหมือนแบบอารมณ์ของเขาแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่าราศีเมษไปแอบชอบเขาหรอ หรืออะไรยังไงนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เองยังดูกันได้อีกยาวๆนะคะ มันจะพัฒนาขึ้นเนาะ ตัวเขาอยากติดต่อสื่อสารอยากเริ่มต้นทำความรู้จักคุณให้มากขึ้นนะคะ ในตัวของราศีเมษเองดูดีมากเลยในสายตาของเขา คุณดูมีสตุ้งสตางค์ขึ้น คุณแต่งตัวดูดีมากๆนะแล้วก็บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันได้ด้วยนะคะ เนี่ยมาถึง2ใบ อาจจะอายุน้อยกว่าหรือเท่าๆกันก็เป็นไปได้นะ เขาอยากรู้จักกับราศีเมษนะ อยากทำความรู้จักหรือว่าคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันแล้วนะคะ ก็อยากจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ เพราะว่าในความคิดของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาชอบเราแล้วนะ นั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าราศีเมษจะชอบเขาเหมือนที่เขารู้สึกหรือเปล่านะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ ตัวเราเนี่ยพลังงานดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของความรักมีค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วตัวเขาเองน่ะเขาอาจจะเพิ่งบาดเจ็บมา เขาอาจจะยังฮีลใจอยู่ เขาอาจจะเพิ่งอกหักอะไรใดๆมาก็แล้วแต่นะคะ เราช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะดูเงียบหายนิ่งหายไปสำหรับชาวราศีเมษ ซึ่งบางทีเขาอาจจะมีบาดแผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องใจหรือว่าในเรื่องของการงานหรือการเงินก็เป็นไปได้นะคะ แต่ The Sun มันมีเข้ามา มันหมายถึงในเรื่องของข่าวดีหรือบรรยากาศดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนะคะ จังหวะนี้7ไม้ งานอาจจะเยอะก็ได้ทั้งเราและเขานะคะ หรือเขาเรียกว่าอุปสรรคในช่วงนี้เยอะหน่อย มีเรื่องที่จะต้องทำจัดการ ทีนี้ในเรื่องของหัวใจมันอาจจะ ไม่ได้อยู่ในแผนของการ manage นะคะ <laughs> มาดูต่อนะคะ ยังไง คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ เนี่ยสี่ดาบมาอีกแล้วนะคะ สำหรับบางคนอาจจะไปแอบชอบคนที่เราเคย มีปัญหา มีประเด็นกันหรือเปล่า อย่างเช่น แอบชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบเขาแล้วดีกว่า หรือว่าไปทะเลาะอะไรกันนะคะ หรือคนคนนั้นเราอาจจะเคยคบหาดูใจแล้วก็เลิกลากันมาก่อนแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะสำหรับราศีเมษ มันมีเดอะซันตรงนี้นะคะ มองว่าราศีเมษอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเป้าหมายใหม่ๆก็เป็นไปได้ หรือบางทีคุณอาจจะมีงานที่จะต้องทำมีเป้าหมายอะไรที่ใหญ่กว่าในเรื่องของพลังงานแห่งความรักนะคะ แล้วช่วงจังหวะนี้เหมือนเขาอาจจะป่วยไม่สบายหรือมีปัญหาอะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะ เขาอยากจะพักเขาไม่อยากที่จะสนใจเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีประเด็น เราก็ลองทักทายหาเขาก็ได้นะ บางทีเขาอาจจะป่วยเนาะ สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ รู้สึกว่ามีความหวงก็เป็นไปได้ แล้วก็10ดาบ เอ๊ะ มันมีความเจ็บปวดอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ ประเด็นระหว่างเรากับเขา มันถูกรื้อฟื้นมาหรือเปล่า ที่ผ่านมามีเรื่องทะเลาะอะไรกันมาหรือเปล่า หรือว่าเคยเลิกลาหรือเปล่านะคะ บาดแผลบางอย่างมันยังไม่หาย มองว่าช่วงจังหวะนี้อาจจะขาดการติดต่อกันไปเลยก็ได้เนาะ มันมีประเด็นอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้น เป็นไปได้ว่า ทักทายหรือว่าแอบไปแอบส่องดูก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้คนที่เราชอบแอบชอบอยู่เนี่ยเขาไม่สบายอะไรหรือเปล่า หรือเขามีปัญหาชีวิตอะไรที่เยอะๆหรือเปล่านะคะทำให้เรื่องระหว่างเราทั้งสองมันหยุดนิ่งหรือมันถูกทิ้งร้างไว้แบบนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความนะคะ ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีเมษเขาจะบอกว่าอย่างไร คนที่ราศีเมษแอบชอบอะ เราอยากจูบเธอ ต่อมาค่ะ เราอยากได้ความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปและศึกษากันก่อน มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุย แต่เราคุยไม่เก่งและไม่รู้ว่าจะคุยอะไร ต่อมาไพ่แองเจิลนะคะ ความรักราศีเมษ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ 1-15 นี้จะเป็นเช่นไร Passion ความหลงไหล มันมีพลังงานเกี่ยวกับความหลงไหลนะคะ ที่เกิดขึ้น คุณ ก็โหยหาเขา เขาก็โหยหาคุณ แต่ประเด็นมันน่าจะมีเรื่องอะไรที่ฝั่งเขานะคะ มองนะคะ 10 ดาบที่เกิดขึ้นอุปสรรคปัญหาบางอย่างความเจ็บปวด หรือการที่เขานิ่งหายไปมันทำให้ราศีเมษรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกว่าฉันโดนเทแล้วแหละ ฉันโดนทิ้งแล้วแหละ เป็นไปได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ทำได้ดีที่สุดก็คือ ทักทายหาเขา ถามไถ่เขานะคะว่าเป็นยังไงนะ ชีวิตเป็นยังไง หรือว่าเขาไม่สบายอะไรไปหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ